ดูเอาเถิด น้องเกล สีหน้าต่างกันมาก เมื่อต้องกินนมกับกินข้าวเหนียว ไม่เกินจริงว่าพี่คนสวยอย่างต้าเหนิงนั้นเป็นเพื่อนกับน้องเกล ลูกสาวแม่ชม และงานนี้ก็ไม่รู้ว่าใครติดใครกันแน่ พี่ต้าเหนิงน้องเกลเป็นเพื่อนเล่นที่เจอกันบ่อยมาก และภาพล่าสุดค่ะที่พี่ต้าเหนิงได้โพสต์ภาพแซวน้องเกลลงในอินสตาแกรมกับภาพที่น้องเกลนั้นต้องดื่มนม เทียบกับภาพที่น้องเกลที่กำลังจกข้าวเหนียว งานนี้ชัดเจนว่ากินอะไรน้องเกลแฮปปี้มากกว่ากัน สีหน้าก็ช่างต่างกันมาก เอ็นดูลูกๆแม่ชมจริงๆ ตั้งแต่รุ่นพี่ๆสายฟ้าพายุก็ชอบกินข้าวเหนียวกันตั้งแต่เด็กๆ มาจนถึงน้องเกล น้องเกลก็ชอบกินข้าวเหนียวสุดๆ เราดูจากสีหน้าน้องเกลแล้วนั้นก็ดูแสนจะแฮปปี้มากๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ